สำหรับคนที่ คนไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวที่อยากมาจองห้องพักช่วงฟูลมูนปาร์ตี้เนี่ยเขาควรจะมีเทคนิคยังไงหรือว่าอะไรยังไงในการจองห้องพัก
จริงๆแล้ว <laughs> เรื่องการจองห้องพักนี่ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรนะครับ จริงๆแล้วถ้าอยากจะมาเที่ยวฟูลมูนก็คือมันเดือนละครั้ง ก็คือวันที่15ของทุกเดือนก็คือวันพระจันทร์เต็มดวงนะครับ
อืม
ถ้าเป็นวันพระใหญ่นะครับ มาฆวิสาขะอาสาหะนะครับเข้าพรรษาและออกพรรษาปีหนึ่งจะมี5วันเพราะต้องเลื่อนไปต้องถัดไป1วันนะครับเพราะเนี่ยมี2วันก็คือวันอาสากับวันเข้าพรรษานะจนเลื่อนไป2วันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นวันพระใหญ่ก็เลื่อนไป2วันแต่ในออนไลน์เนี่ยก็จะมีอยู่ว่าวันฟูลมูนวันไหนจะมีบอกอยู่ว่าวันไหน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 ครับเดือนละ1ครั้ง
อืม อืม
ถ้าท่านจะจองท่านก็ต้องจอง ล่วงหน้า อย่างน้อยเนี่ยท่านจองล่วงหน้าเดือนหรือ2เดือนก็แล้วแต่ท่านเพราะว่าถ้าจองช้าก็อาจจะทำให้ไม่มีที่พัก
อืม
นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับแต่ท่านมาพักก็อาจจะจองสัก2-3-4 คืน
อ่า
เพื่อมาร่วมกิจกรรมเพื่อมาเที่ยวก่อนล่วงหน้านะครับ
อืม
แล้วก็มาดูเที่ยวชมธรรมชาติล่วงหน้าก่อนฟูลมูนนั่นไม่ใช่ว่ามาเที่ยวแต่ฟูลมูนอย่างเดียวนะอาจจะเที่ยวให้รอบเกาะพะงันซึ่งมีวัฒนธรรมที่หลากหลายแล้วก็มีการท่องเที่ยวที่เพลินตาเพลินใจอยู่หลายๆอย่างนะครับไม่ใช่เฉพาะ
อืม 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 อืม
ฟูลมูนฟูลมูนเป็นเฉพาะเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองที่ว่าเป็นกิจกรรมเป็นการท่องเที่ยวแบบกิจกรรมแต่ยังมีที่ท่องเที่ยวแบบเชิงวัฒนธรรม
อืม
และธรรมชาติอีกเยอะแยะในเกาะพะงันที่เราแบ่งเป็น5โซนนะครับโซน1นะครับเดี๋ยวคงจะทราบกันแล้วว่าโซน1ก็คือโซนในตัวเมืองซึ่งเราจะเป็นลักษณะเป็นการอำนวยความสะดวกต่างๆในเขตตัวเมืองโซนที่2ก็คือเป็นโซนที่2ก็คือ
อืม อืม อืม
4D Full Moon มันอยู่ในโซนที่2นะครับพอโซนที่3ก็ต้องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติ
อืม อืม
ก็คือมีท่องเที่ยวนะครับที่เป็นประวัติศาสตร์ของร.5นะครับพอโซนที่4ก็เป็นเชิง ที่ดำน้ำดูปลานะครับซึ่งมีธรรมชาติใต้น้ำแล้วก็ดูปลานะครับได้เยอะแยะและพอโซนที่5ก็เป็นโซน เรียกว่าทางด้านจิตวิญญาณนะครับมีการมีโยคะมีอะไรที่นี่นะครับนี่เรามาที่เกาะพะงันน่ะเรามีการท่องเที่ยวที่เกือบครบทุกรสชาติแล้ว
อืม จริงๆก่อนหน้าฟูลมูนควรจะมากี่วันแล้วก็หลังกี่วัน
หลังฟูลมูนสัก 3-4 วันนะครับ
อ่า
อยู่หลังฟูลมูนสัก 2-3 วัน
อ๋อ
ท่านก็ได้เที่ยวรอบเกาะแล้วเพราะรอบเกาะของพะงันของเราก็มีแค่ แสนกว่าไร่
อืม
แล้วก็แค่ ประมาณ100กว่ากิโลเมตรเท่านั้น
อ๋อโอเคครับพี่
ก็ไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลอะไรแค่เที่ยววัน2วันก็จบแล้วครับ
ครับผม
ครับผม